Test ก่อนส่งนะครับ Slow Bullet นะครับ แบตเตอรี่สองก้อนนะครับ สองกระบอกจับนะครับ ก็จะเป็นสองโมเดลแบบนี้นะครับ ในชุดนี้ สามารถใช้สาย อาร์ ซี เอ นะครับ มีอะแดปเตอร์ให้ ใช้สาย อาร์ ซี เอ กับหม้อแปลงนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดู รับประกันมอเตอร์ หนึ่ง ปีนะครับ แบตเตอรี่รับประกัน หก เดือนนะครับ นี่เป็นใบ warranty นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับ ปรับ stroke ได้ตลอดเวลานะครับ stroke สูงสุด สี่จุดแปด นะครับ ต่ำสุด สองจุดเจ็ด เปิดเครื่องนะครับ กดปุ่มกลางค้างไว้ นี่นะครับ โลโก้ slow welcome นี่ กดหนึ่งครั้งเครื่องทำงานนะครับ กดหนึ่งครั้งเครื่องหยุดนะครับ ลูกศรชี้บนนะครับ บวก เพิ่มไฟนะครับ ลูกศรข้างล่างลดไฟนะครับ มีระบบ Jump Start นะครับ เดี๋ยวจะมา test ใส่เข็มให้ดู นี่ เข็ม Slow Victor ปรับ stroke ได้จริงนะครับ ตรงจุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องรุ่นนี้นะครับ ปรับ stroke ได้ตลอดเวลานะครับ ปรับนอกนะครับ แล้วก็จะมีโหมด Jump Start นะครับ Jump Start เปิด Jump Start ก็กดปุ่มกลางค้างไว้ แล้วก็ปุ่มเพิ่มไฟนะครับ บวก กดพร้อมกัน รูปสายฟ้าตรงนี้ตอนแรกจะเป็นอ่าเส้น ตอนนี้เปิดโหมด Jump Start แล้ว รูปสายฟ้าจะเป็นสีน้ำเงินเต็มนะครับ นี่นะครับ Jump Start ปรับเข็มเป็นระดับเป็นคลิกลูกปืนนะครับ นี่ จบในตัวเดียวนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ สามารถปรับ stroke ได้ตามที่ต้องการนะครับ ขีดบนนะครับ สีเขียว เป็นสสถานะแบตนะครับ แบตเตอรี่ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ สถานะสถานะแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีโหมดเดินเส้น แล้วก็ลงสีลงเงานะครับ โหมดนี้อยู่ในโหมดลงสีลงเงานะครับ เครื่องจะมีความ soft นี่ ถ้าจะเปลี่ยนโหมดกดปุ่มกลางสองครั้งนะครับ double สองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง นี่นะครับ จากลงสีลงเงาก็จะกลายเป็นเดินเส้นนะครับ นี่ ตัวนี้มี นาฬิกาจับเวลานะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ถ้าจะเคลียร์เวลาให้เป็นศูนย์นะครับ กดบวกลบพร้อมกันนะครับ เวลาก็จะเคลียร์เป็นศูนย์ทันทีนะครับ การใช้งานคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูการถอดแบตนะครับ ถอดแบตใส่แบตนะครับ ถอดแบตปรับ stroke มาที่ สี่จุดแปด นะครับ แล้วก็บิด บิด หมุนบิดแบตเตอรี่นะครับ ทวนเข็มนาฬิกา แบตก็จะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตอนใส่นะครับ ตอนใส่ปรับ stroke ไปที่ สองจุดเจ็ด นะครับ เอาแบตใส่เข้าไป แล้วกด กดให้เสารับแบตยุบ แล้วก็บิดทวนเข็ม ตามเข็มนาฬิกานะครับ แบตก็จะล็อก แนะนำให้ถอดแบตใส่แบตแบบนี้นะครับ มันจะง่ายนะครับ แล้วก็ล็อก ได้แน่นนะครับ แล้วก็มาดู วิธีการชาร์จไฟนะครับ ตัวชาร์จไฟนะครับ Type C จะอยู่ด้านในแบตนะครับ ก็ต้องถอดแบตออกมา แบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบชาร์จ มีจะมีสาย ยู เอส บี Type C นะครับ นี่นะครับ ใช้กับอะแดปเตอร์โทรศัพท์นะครับ ตัวแปลงอะแดปเตอร์โทรศัพท์ที่มันชาร์จ ชาร์จ ชาร์จปกตินะครับ ที่ไม่ใช่ fast charge นะครับ ใช้ นี่นะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ เวลาชาร์จก็ประมาณ สามชั่วโมง ถ้ามันขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไม่เต็มดีนะครับ ต้องทิ้งไว้ ต้องทิ้งไว้นะครับ ถ้าแบตหมดเลยก็ชาร์จ ประมาณ สามชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่จะเต็มนะครับ แบตเตอรี่ก็จะมีสองก้อนนะครับ แต่ละก้อนขนาดไม่เท่ากันนะครับ ก้อนยาวนี่ความจุแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก้อนยาวนะครับ ก้อนสั้น หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็กระบอกจับนะครับ จะมีสองขนาด นี่นะครับ อันนี้ขนาดเล็กนะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด มิล น่าจะประมาณ สามสิบเอ็ด มิลลิเมตร นี่ครับ สามสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ กระบอกใหญ่ สามสิบแปด มิลลิเมตร แล้วก็เครื่องรุ่นนี้จะมีอะแดปเตอร์ แปลงใช้สาย อาร์ ซี เอ นะครับ มันก็จะเป็น เครื่อง pen สั้นปรับ stroke ได้นะครับ แบบนี้ นี่ครับ นี่ ถ้าจะใส่กระบอกเล็ก หมุนออกได้เลยนะครับ แล้วก็ เอากระบอกนี้ใส่เข้าไป เครื่องจะเบามากนะครับ โมเดลนี้เครื่องจะเบามาก เบามาก วิธีการใช้งานเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เส้นสีเงาจบในตัวเดียวนะครับ ปรับสโตรกได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ ยิ่งตัวเลขยิ่งเยอะ แรงกระทุ้งยิ่งเยอะนะครับ ตัวเลขยิ่งน้อย แรงกระทุ้งยิ่งน้อย ก็ไปปรับใช้กันได้เลยนะครับ ถ้าจะเอา jump start ออกนะครับ ก็กดปุ่มกลางแล้วก็ปุ่มบนพร้อมกัน นี่นะครับ จะเป็นสตาร์ทธรรมดา jump start ก็ช่วยดันเข็มนะครับ ตอนเริ่มแค่นั้นนะครับ นี่ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนทางร้านนะครับ